จะเอาใช่ป่ะ
โอ้น้องบีเอ็มพ่อต้องฝากความหวังไว้กับน้องบีเอ็มแล้วนะล
พีู่ไนท์หรือว่าพี่พลอยจะโดนขี้นะครับ
ก
มา กินได้ กินได้ยังกินได้ เอาแล้วไง มันน่ารักเกินปุยมุย
โอ้ยกินใหญ่เลยนะอาพูน
สวัสดีค่ะทุกคน มาเจอกับพี่พลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง PK Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่พลอยขี้เรี่ยราดก็กลับมากับการที่ขี้เรี่ยราดตามที่น้องๆขอครับ ก็คือว่าหน่อยอ่ะหน่อยมาหลายวันแล้วก็ตั้งแต่ลงคลิปเนาะคนดูแม่งแบบว่าหลักร้อย คือแบบ กูจะต้องขี้ตลอดเลยใช่ไหม อยากได้นักใช่ไหม จะเอาใช่ป่ะ จะเอาใช่ไหม ได้ดิ เดี๋ยววันนี้นะพี่พลอยจะมาขี้เรี่ยราดเลยนะคะแต่ว่าพี่พลอยจะเล่นเกมกับลูกๆด้วยแล้วก็พี่ไนท์ด้วยวันนี้พี่ไนท์ก็เป็นตากล้อง แล้วเราอ่ะ พวกนี้แบบไปทำงานตอนเช้าเลยนอนก็คือก็นอนดึกตอนไม่พอเลยอะ โอ้ยดูเนี่ยหาวน้ำเล่นน้ำตาไหลหมดแล้วเนี่ยเนาะเสื้อผงเสื้อผ้าลูกค้าก็รอเนาะ ก็ไม่ได้ไลฟ์ขายคลิปก็ต้องถ่าย งานก็ต้องทำง่วงนอนก็ง่วงสรุปนอนก่อนดีกว่าแล้วเราค่อยถ่ายคลิปต่อ <laughs> ก่อนจะไปชมคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะไปกดติดตามเพจด้วยนะครับนอนพี่พลอยนะคะมีเพจแล้วนะ PK Channel นะครับ วันนี้นะครับพี่พลอยก็จะมีเกมให้เล่นมีลูกๆทั้งหมด9ตัว10ตัวมีแมวด้วยแมวก็จะเป็นของพี่ไนท์นะคะเพราะว่า เราจะแบ่งทีมละ5ตัวเราจะมีภารกิจถ้าเกิดลูกทีมเราอะลูกๆอะ ทำภารกิจนั้นไม่ได้คนคนนั้นจะต้องเอาขี้กินก็เลย มันโหดไปโหดไปโหดไปเอาขี้ป้ายตัว ตัวหนึ่งทำไม่ได้ก็ต้องป้ายตรงนี้ อีกตัวหนึ่งทำไม่ได้ก็ต้องป้ายแบบป้ายตรงไหนก็ได้สมมติมี5ตัวก็ต้องป้าย5ที่แต่ห้ามป้ายที่ซ้ำเข้าใจปะเพราะมันเลอะแล้ว โอเค อยากรู้ไหมว่าพี่พลอยหรือพี่นันจะโดนขี้ ไปรอดูกันเลยค่ะ
Round one.
ตัวนี้ตาเจ็บนะตัวนี้เราจะไม่เล่นนะคะเพราะว่าน้องใส่ลำโพงอยู่มันไม่สามารถก้มได้ก็ทั้งหมด8ตัว4รอบ เดี๋ยวอันนี้ให้พิเศษนะคะคนสวยไปนอนไป คู่แรกเราจะเอาเด็กเล็กก่อนคือองอาจกับอิงออนเราจะเอายิงฉุบ ใครชนะมีสิทธิ์เลือกก่อนว่าจะเอาองอาจหรืออิงออน คู่แรกคือคู่นี้ก่อนนะ
ได้ดิ
องอาจกับอิงออน มาต้องทำ1 2 3ก็เปล่านะ
1 2 3 1 2 3อิงออน
1 ลูกชายไม่อยู่กับแม่นะคะ
โอ้ยอิงออนอยู่กับพ่อนะคะ
องอาจกับพ่อ ครับผมมา
ทีละคู่
เดี๋ยวขอเคลียร์ลูกๆก่อนนะลูกๆเราเยอะมาก สปอนเซอร์อาหารหมาจะเข้าได้นะคะอยากได้ตัวไหนเป็นพิเศษให้รีวิวได้บอกได้เลยน้องๆน่ารักทุกตัว
เอานั่งลงนั่งลง
นั่งลง
เดี๋ยวมาโชว์ความเก่งก่อนนะครับ
นั่งลง รอ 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 รอ
รอ
รอ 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 รอ
รอ
รอ รอ รอกินได้กินได้
โอ้โห
อย่างนี้ก็ไม่มีใครโดนเลยที เอาหมู กับหมูโอ
คือหมูองค์เกือบแล้วเมื่อกี้ จะกินอยู่แล้ว องอาจจะเกือบจะกินอยู่แล้ว
รอ รอ รอ
ออนน่ะนิ่งสุดแล้ว
คู่แรกไม่มีใครโดนขี้นะคะมันจะต้องมีดิ
ศึกชิงขนม
ไปสุดก่อนใครจะได้ตัวไหน
ระหว่างน้องออดี้กับน้องบีเอ็มสีขาวกับสีดำ ใช่ปะ
ปล่อยโชค
1 2 3 1 2 3
ก็ได้
โอ้โห
<laughs> กูว่าอันเนี้ยมีลุ้นนะน้อง
ก็น้องบีเอ็มเขาเด็กกว่าน้องบีเอ็มยังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ
มันอายุเท่าองอาจอ่ะก็ถึงบอกว่าต้องใช้มือได้ไงองอาจมันก็ยังชี้หน้าเพราะมันอายุเท่ากันแค่องอาจตัวมันใหญ่
โอ้น้องบีเอ็มพ่อต้องฝากความหวังไว้กับน้องบีเอ็มแล้วนะล
พีู่ไนท์หรือว่าพี่พลอยจะโดนขี้นะครับมา
ก บีเอ็มช่วยพ่อด้วยนะลูกอย่าให้พ่อโดนขี้นะ
มา รอ รอ
เดี๋ยว
รอ
บีเอ็มทำเพื่อพ่อได้ไหมครับ
รอ รอนี่น้ำลายไหล
รอ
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 รอนะลูกรอ
รอ รอ
รอ
รอ
รอนะ
กินได้กินได้
น้องบีเอ็มของพ่อเก่งจังเลยลูกน้องบ
ตามที่หลังลูก
ี น้องบีกินใหญ่เลย
ไปจบ
1 2 3 เริ่ม เอาที่ท้อง
เงินมาเนี่ยรอบนี้พี่พลอยมั่นใจพี่พลอย ไม่ได้กินแน่ๆหมายถึงตอนนี้นะเพราะว่ามันกลัวพี่พลอยมากๆดูดิแค่นั่งมองนะพี่พลอยก็หูรู้แล้วรอ
เดี๋ยว พี่บุ้งทำไม่ผิดหวังนะลูกนะ เนาะ จะบอกให้ว่าพี่บุ้งอ่ะฉลาดมากนะ โชว์หน่อยลูกโชว์ความฉลาดทีนึงที
โอ้ยความ
อีกข้างนึง
อีกข้างหนึ่ง สองข้างช่วยดิลูก
สองข้างโชว์ดิลูกสองข้างโชว์ดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มาเลยจุ๊บดิจุ๊บ จุ๊บดิ จุ๊บ จุ๊บดิ โอเค มาเริ่มเลยนะรอ รอ
รอ
รอ รอก่อน
มึงต้องรอก่อน
รอก่อนไม่ใช่ว่า รอก่อน
มึงรอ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 
รอ รอมึงได้ทาขี้ไหมเนี่ย
รอ พี่บุ้ง
ได้ค่ะ รอ
พี่บุ้งรอลูกรอ
รอ รอ รอก่อนกินได้ค่ะ
กินได้
กินได้ กินได้เงินกินได้เอาแล้วไง เงินกินได้ กินได้ลูก
กินได้ทองกินได้
กินได้
ทองกินได้
กินได้
ทองนี่นี่กินได้ นี่พ่อดูพ่อดูนี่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 มันไปไหนอะลูกมานี่
กินได้
กินได้
รอก่อนรอ
รอรอ
รอ
รอก่อนรอก่อนรอ
รอกินได้
รอก่อนนะ
กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับ กินได้ครับอย่ากินได้ครับ
ไปแล้วครั
กินได้ครับพี่เงินแล้วแล้ว
บ พี่พงเอาไปกินแล้ว
แล้วแล้ว รอก่อนรอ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 กินได้ กินได้ กินได้
แม่ดุไปเมื่อกี้ แม่ดุกลัวแม่
กินได้ครับ
ช่วยไม่ได้แล้ว
ถ้าไม่กินโดนนะ
พี่พลอยชอบดุ
กินได้
พี่พลอยชอบดุพี่เงิน
แล้วกินได้ โดนนะ แล้ว
โอ้ยกินใหญ่เลยนะอาพูน
กินหน่อยแล้วจุ๊บกินละจุ๊บ กินละจุ๊บ กินละจุ๊บ
เงินบอกจุ๊บก่อนแล้วกิน
จุ๊บ เอาเรากินได้ กินได้ กินได้ มันไม่ชอบกินจากพื้นอ่ะ
<laughs>
มันชอบกินแบบว่าให้มืออ่ะ
อนุโลมให้อนุโลมให้
อ่ะเอามือ
อนุโลมให้
อ่ะ กินได้
โอ
โอ้เก่งจังเล้ย
ย
เก่งจังเลยครับผมต้องให้เขาแบบนี้ก่อนเขาถึงจะกินเข้าใจป่ะนิสัยมันอะ
รอดไปนะเราอ่ะอนุโลมให้นะ
ไม่งั้นลูกมึงก็ตายอ่ะ
<laughs> อะไรตายตายแต่ก็ไม่กินเลย
เก่งจังเลย
<laughs>
ต่อไปตันตันอันนี้ไม่ต้องเลือก ทางฝั่งกู
โอ้โหตัวอะไรน่ะเยอะแยะไปหมดเลย
Round 4.
1 2 3
ไม่ได้ ตานี้ตาสุดท้ายเนี่ยเอา3
เอา
รอบ
1 2 3 1 2 3 1 2 3
เสมออีกตาหนึ่ง
1 2 3เอาขยันเอาน้องเฮง เอาพี่เช่หมดแล้ว
พี่เชได้ตั้งหนึ่งแท่ง
เอาเหรอ
ไม่เคยลำเอียงนะ
เฮง ฮะ มันไม่ลำเอียงตรงไหนวะไหนดูดิ
เอาแล้ว
เราน่าจะเล่นจับไม้สั้นไม้ยาวนะ
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอ่ะ
รอเร็วรอเร็ว
เฮงมา
รอ
เฮงรอเฮงรอ
รอ รอก่อน
พี่เฮงรอ
รอ รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอ
รอก่อนรอก่อนรอก่อนกินได้
รอ รอรอเฮงรอก่อนรอก่อน เปิด skill อันนี้เฮงเราทำได้เยอะลูกรอ รอก่อน
เก่งจังเลยลูกสาว
กินได้
ทำไมมันน่ารักขนาดนี้มันน่ารักเกินปุยมุย อุ้ยหุ่งแหว ปอเช่ก็รอได้นะครับแต่ว่าพี่เช่ตาเจ็บนะแล้วใส่ลำโพงอยู่นะครับก็ไม่สามารถที่แบบว่าจะก้มลงไปแล้วแบบกินได้แล้วก็ให้แบบอย่างเงี้ยเอาแทน
นี่
พี่เช่เดี๋ยวรอหายก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเล่นนะคะความหวังของหมู่บ้าน ความหวังของหมู่บ้านเลยนะ เชะจะเชะจะเชะจะถูจะถูให้ถูกคนสวยคนรวย
เอ้าสรุปวันนี้ก็ไม่มีใครโดนเลยสิ
วันนี้ไม่มีใครนอนนะคะ น่ารักอ่ะ
เดี๋ยว เห่าอะไรนักหนาเนี่ยเราอ่ะ
ทำไมมันน่ารักเกินปุยมุย ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะใครนะอยากให้พี่พลอยแบบว่าเกมแบบไหนที่สามารถเล่นกับลูกๆได้แล้วเอาขี้เข้ามาผสมอยากให้แบบว่าทดสอบอะไรลูกๆแล้วเอาขี้มาเป็นบทลงโทษอะไรเงี้ยคอมเมนต์มารัวๆเลยนะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดยัง ให้เป็นกำลังใจของพี่พลอยด้วยนะรู้เปล่าเจอกันนะครับ
อุ้ม